ณัฐพัฒน์มากทวมครับ อ่าครับธีรทรเปิดมาใหม่คราวนี้เสาสองหม่งตั้งมาแล้วเสยเข้าประตูไปแล้วครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ดูจังหวะนี้อีกทีนะครับ สุภชัยหม่งตั้งเข้ามา โอ้โห
ตัดมาก็เป็นบุรีรัมย์ครับทำเกมบุกขึ้นมาของนฤบดินทร์เปิดเรียดลูกนี้ติดไอแซคฮอนนี่ เก็บได้ที่คาวซิช หยอดมาใหม่ติดฮอนนี่ไต่ยังกายิงแล้วเลยแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสวยจริงๆครับกิลเยเม่บิสโซลี่ครับ overhead kick ลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมครับสองเก็บได้ที่คาวซิช หยอดมาติดไฮแซคฮอนนี่มงสกัดเข้าทางโอ้โหตีลังกานี่ต้องวิ่งย้อนหลังมาตีลังกาด้วยเลยครับลูกนี้ของบิสโซลี่ครับ อือแล้วสามเหลี่ยมเลยครับสุภชัยเลือกจ่ายมาให้กับบิสโซลี่ เป็นณัฐพัฒน์ถึงก่อน บอลกลับมาเป็นสุภชัยเลือกยิงไกลสวนแล้วลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ไม่น่าจะล้ำนะครับนี่ครับออกมาสกัดนะครับณัฐพัฒน์ สุภชัยพักอกแล้วมองเห็นเลยครับแล้วยิงบอลพุ่งๆด้วยครับ เช็ดคานเข้าไปเลยครับ
คือพยายามที่จะถอยกลับมาแล้วนะครับ แต่ดูสุภชัยครับ น้ำหนักช่างทองจริงๆครับเท้าจังหวะนี้ โอ้โห มันเช็ดคานบนเลยครับ
อืม perfect ครับ
เทโล แทงมาแล้วย้อนกลับมา ดูครับว่าเปิดมายังไง เปิดมาแล้ว โอ้โหทาบินัสครับขึ้นพลาด จาเซียเอสลามี่ไหลย้อนกลับมาแล้วปั่นไซด์ก้อยหายเลยครับ
สุภชัย คืนนฤบดินทร์แล้วเบิ้ลคืนมาให้สุภชัยอาครับสุภชัยไหลมาบิโซลี่ยกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับห้าประตูต่อหนึ่งแฮตทริกของกิเยเม่บิโซลี่ครับ บิโซลี่คืนกลับมาธีราทรธีราทรมาบิโซลี่บิโซลี่เสียหลักไปหน่อยกลับตัวยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหหกประตูต่อหนึ่ง หมุนตัวยิงลูกนี้ก็เข้าไปอีกแล้วครับ
ไปไหลย้อนคืนมาให้ธีรทรแล้วเบิ้ลกลับคืนมาครับพลิกตัวตวัดยิงโอ้โห เหนือชั้นจริงๆครับ หลอกด้วยสายตานะครับธีรทรแล้วก็แทงไป ดูครับจังหวะนี้ดึงจังหวะเข้าซ้ายโอ้โหฉลับนิดนึงเลยครับ
พีรพัฒน์ หักกลับมาเอกชัยแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหแม่โปลิศเทโรเองก็มีโอกาสก็ทำได้นะครับเอกชัยสำเรครับตามมาห่างๆสองต่อหก
เป็นอดีตผู้เล่นของเทโรทั้งคู่ครับโอ้โหไม่ล้ำครับจังหวะนี้ เลี้ยงลายได้ดีเลยครับแล้วก็ยิงได้เฉียบขาดมากครับเอกชัย
ประกบกันห่างไปหน่อยครับ
นี้เนี่ยถือว่าสี่นัดติดนะครับแล้ววรวุฒิศรีมะฆะเนี่ย ก็น่าจะเก้าอี้ร้อนนะครับถ้าจบเกมนี้ แล้วเกมหน้า